ภาพปัจจุบันของติ๋ว ศันสนีย์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสองผู้ประกาศข่าวนะคะ ที่ทุกท่านต้องรู้จักกัน นั่นก็คือหน่องพลากร สามีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณดวงดาวจารุจินดา และคุณติ๋ว ศันสนีย์นาคพงศ์ยังคงร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเป็นอย่างดีนะคะ หวนรำลึกวันเก่าๆที่สนุกสนานเคยทำงาน เป็นผู้ประกาศข่าวร่วมกัน เมื่อจะย้อนกลับไปสองผู้ประกาศข่าวรุ่นเก่ายังเล่าให้ฟังด้วยว่านับถือเป็นรุ่นที่บุกเบิกจริงๆค่ะ รุ่นแรกของสถานีเลย หลังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการนำเสนอข่าว จากเดิมเนี่ยไม่มีผู้ประกาศข่าว เป็นเพียงแค่ภาพข่าวลงเสียง จากนั้นดรสมเกียรติอ่อนวิมลเองจึงเป็นผู้ริเริ่ม มีการอ่านข่าวโดยผู้ประกาศเป็นคนแรก จนสถานีช่องอื่นๆก็ปรับเปลี่ยนตาม ผมไม่ได้คาดหวังจะทำอะไรที่หน้าจอแบบนี้เลยนะ ไม่เคยคิดเลย จริงๆเนี่ยผมชอบดูหนัง อยากจะทำหนังมากกว่า เรียนจบสาขาภาพยนตร์ แต่พกผ่านเองไปทำงานแรกเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท เพราะตอนนั้นตรงกันข้ามบ้านของผมเนี่ยทำงานใกล้บ้าน จากนั้นผมเองก็เข้ามาเป็นผู้สื่อข่าวของสายทหาร ต่อด้วยการทำข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเข้ามาอยู่ฝ่าย ในรายการของช่องเจ็ดอย่างไม่ตั้งใจ ทางผู้ใหญ่เองก็ให้ไปเป็นพิธีกรรายการนาทีทอง พอเป็นพิธีสักพักช่องก็มีนโยบายให้มีผู้ประกาศข่าว ผมก็ไปเป็นผู้ประกาศข่าวเลย แตกต่างจากติ๋ว ศันสนีย์ซึ่งไต่เต้าจากผู้ประกาศข่าวเข้ารายการ เป็นพิธีกรรายการเด็ก พิธีกรรายการเกม และเริ่มมาเป็นผู้ประกาศข่าวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก่อนที่จะมานั่งอ่านข่าวประจำ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ วันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านมาชมภาพปัจจุบันกันค่ะ จะเป็นยังไงกับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มาติดตามชมภาพกันค่ะ